เพราะความปลอดภัยบนท้องถนนเกิดขึ้นได้จากตัวคุณ กว่า สอง ปีที่ศปถ.กทม.ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทในการสร้างความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน จนถึงวันนี้แม้ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่สถิติที่เคยสูงจนวิกฤตก็ได้ลดลง เพื่ออนาคตของกรุงเทพที่จะไปสู่เป้าหมาย ลดการบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตให้เป็นศูนย์ ศปถ.กทม.ได้เดินหน้าสร้างพลังเครือข่ายภาคประชาชน เพื่อให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการยกระดับความปลอดภัยบนท้องถนน นำมาสู่กิจกรรม ร่วมรู้ ร่วมคิด ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน คนปลอดภัย ชุมชนเป็นสุข ด้วยการประกวดคลิปสั้น ภายใต้แนวคิด ลดอุบัติเหตุทางถนน ทุกคนช่วยได้ ที่ผ่านมา ศปถ.กทม.ได้ลงพื้นที่ให้ความรู้ด้านการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย และเฟ้นหาผู้สนใจเข้าร่วมประกวด เพื่อปั้นเป็นแกนนำภาคประชาชน ในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ พร้อมจัดอบรมออนไลน์ เสริมความรู้ด้านการผลิตคลิปสั้น โดยยูทูบเบอร์ผู้ผลิตคลิปที่มียอดรับชมกว่า สามร้อย ล้านวิว และในวันนี้เราได้ผู้ชนะเลิศการประกวด สอง รางวัล จาก เก้าสิบเจ็ด ทีมที่เข้าร่วม ศปถ.กทม.ขอขอบคุณ เก้าสิบเจ็ด ความมุ่งมั่น ที่ได้ร่วมกันสร้างพลังในการเปลี่ยนแปลงท้องถนนกรุงเทพให้ปลอดภัย
ผมขอโทษ หากวันนั้นผมไม่ขับรถเร็ว ถ้าวันนั้น ผมคาดเข็มขัดนิรภัย ถ้าวันนั้น ผมไม่ดื่ม และถ้าวันนั้น ผมคิดถึงครอบครัวมากกว่านี้
นี่คือสติและอารมณ์ เวลาคนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาจะพาอารมณ์ขึ้นไปด้วย
พี่ทำอะไร
คาดเข็มขัดครับ
คาดทำไม ไม่ต้องคาดพี่ ขับรถนะมันต้องใช้ความคล่องตัว อย่าปามี่ อย่าคิดมาก ไปพี่ มันมันขับช้าอย่างเงี้ยไหลทางเบี่ยงซ้ายเลย เฮ้ย ไม่ขับช้าอย่างเงี้ย พี่พี่พี่ไฟเหลืองแล้ว เหยียบพี่เหยียบอีก
สภาพ นี่คือสติและอารมณ์ เวลาไม่อยากจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย จะต้องพาสติไปพร้อมกับอารมณ์ด้วย
คาดทำไม ไม่ต้องคาด
เฮ้ย จะไปห้ามน้องเขาทำไม
ตัว
ก็ที่น้องเขาทำอ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว เอออันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ ถ้าเราใช้สติอยู่เหนืออารมณ์ในการขับขี่
จะมาทำหน้ามุ่ยที่ตาเขียวปากเขียวนี่ก็เพราะอะไร
อุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้น ลดอุบัติเหตุทางถนน ทุกคนช่วยได้